โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับรายการ Thai Yummy Food นะคะ วันนี้เราจะมาดูทุเรียนนะคะ ที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะคะ ของร้านน้อง BM นะคะ นี่คือเป็นเนื้อทุเรียนนะคะ ของจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์อำเภอปราณบุรีนะคะ ป่าละอูเขาจ้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะคะอันนี้พี่เขาก็คือเอาทุเรียนมาขายเลยค่ะ มาจาก ประจวบคีรีขันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อนะคะ หวานมันอร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือช่วงนี้นะคะ อยู่ที่กิโล190 บาทนะคะ เบอร์โทรนะคะก็จะเป็น 082 นะคะ 1212779 กับ 0832347819 นะคะ นี่ค่ะ เรามาดูเนื้อทุเรียนกันนะคะ ลักษณะของเนื้อนะคะ นี่ค่ะ เนียนมากเลยนะคะ แล้วก็ พี่เขาตัดแกะต้องยอมรับจริงๆว่า เป็นอะไรที่แบบอร่อยที่สุดนะคะ ที่เราแบบเคยทานมานะคะ ก็เดี๋ยว ใครสนใจนะคะ ก็ลองโทรมาที่เบอร์แจ้งนะคะ เดี๋ยวจะโพสต์เบอร์เอาไว้ให้นะคะอันนี้คือแบบแนะนำว่าสุดยอดสุดยอดจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูพี่เขาแบบแกะทุเรียนให้ดูนะคะ นี่ไลฟ์สดเลย นี่แกะทุเรียนให้ดู ค่ะ ลักษณะเนื้อทุเรียนนะคะ ดู น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ คือแบบ อะไรที่แบบเนื้อนี้นะคะ แบบอร่อยหวานมัน อันนี้คือแบบรับประกันจริงๆนะคะ ก็ลองโทรมานะคะ ก็คือพี่เขาก็จะขายอยู่แถวร่มเกล้านะคะ ซอยร่มเกล้า24 บางทีก็ไปขายที่ลาดกระบังนะคะ บางทีก็กรุงเทพกรีฑานะคะ ก็สนใจก็ เบอร์นี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านน้อง BM จ้า